ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านนะครับครับช่วงแรงๆบ่ายๆครับของวันที่ 17 นะครับ เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่594นะครับ เพื่อพา FC ทางช่องครับ มาติดตามตัวเลขแนวทางครับ ต่องวดกันเลยครับประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ ว่าแนวทางตัวเลขของปู่594นะครับสิเป็นจังใด 1 มีนาคมนะครับ
บ่ให้เขาแล้ว
เอาคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับเขามาเบิ่งมาชมครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ
บอกว่า
ครับสำหรับ FC ใหม่ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเข้ากันหลายสำนักนะครับสำหรับเลขวิ่งเอาครับทางแอดวิไลขอบอก FC คุณพ่อคุณแม่ไว้นะครับ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำนักใดมาเร็วเฮาปล่อยเร็วๆกันเลยนะครับงวดนี้นะครับให้ติดตามกัน1มีนาคมนะครับ2567นะครับแต่ละสำนักต่างๆนะครับสำนักใดเร็วมาเร็วเฮาปล่อยเร็วกันเลยนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปการนมัสการปู่594พร้อมๆกัน นะครับพร้อมกับตัวเลขแนวทางครับ1มีนาคม2567ครับ ว่าแนวทางตัวเลขของปู่594ที่ถือวกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบ่นะครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการครับปู่ มาเอาตองหวดเลยปู่
เอาล่างเนาะ
เอา
คือบน
ชุดล่างบ่ปู่
ล่างให้แล้วปู่เพราะว่าเขียนไว้ให้ล่ะ จักปู่แล้วบ่แล้วค่ะ FC เขียนใบสคริปต์มาแต่บ้านพู้นเดะนี่ค่ะ
แต่ว่าล่างเรา เข้าสูตรเดียวหนึ่งหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาแก้มือไหมข้ามือนั่นเขา
ค่ะ มันเข้าสูตรเดียวเนาะปู่เนาะสูตรตัวอื่น
เลขติดเลข
บ่เข้าก็เลยพลาด
บ่เลขติดบ่ใครผิดนะมั้งผิด ไปหมดเลย เอา
มันเป็นหยังปู่
ติดล่าง
ครับ
ทำไมนะคะ FC
ไม่ มันต้องมีหลุดมีติดแน่แหละ
เพราะว่าฝ่าวอยู่ในนี่ค่ะ FC เพราะว่าอยู่ในบ้านมีงานขาวดำนะคะ ปู่จะต้องไป กิจนิมนต์ต่อนะคะ
โอ้เดี๋ยวไปเอา
เอาได้ปู่
โต๊ะก็
โต๊ะเคลื่อนที่บ่ปู่
นั่น
โต๊ะพิเศษ โอ้ยนะคะ FC
ตัวไอ้
โต๊ะขังตัวนี้
ตัวจากกัน
<laughs> โต๊ะจากเจแมมอันเพิ่นใส่กล่องอัน
โซลาร์เซลล์มาให้
โซลาร์เซลล์มาปู่ว่าเอาโต๊ะก่อนแล้วซั่นจังเขียนดีซั่น
วน
มันจะบ่ได้ก้มบ่ปู่หาเดี๋ยวขยับกล่องเด้อบัดเด้อค่ะ
บ่ได้ก้ม เอาเลยเบิ่งตำราก่อน
พอดี
<laughs> ปู่ได้โต๊ะดีวะค่ะ FC
โต๊ะจากเจมแอมได้กำลัง
ติดล่าง
โซลาร์เซลล์
แต่เก่าเรามันบ่เคยพลาดซ้ำเลยเนาะ
ค่ะ ปกติบ่พลาดซ้ำเนาะปู่เนาะ
เข้าละปู่งวดนี้ผมบอกเลยคันได้หลุดล่ะ ว่ากล้าหลุดเพราะสองงวดติด ว่าจับทาง ได้แล้วปู่
ติดล่าง891
891 จับคู่กันเนาะจับคู่ให้รถได้สิวิ่งให้ จับคู่ให้เลยให้ได้นั่น
ค่ะ
โอ้ยแว่นตาไหม
จับคู่ นะคะ โอ้อากาศก็ร้อนร้อนค่ะ FC อันเปียกเบิดแล้วค่ะ ตอนนี้
กลางคืนเพิ่นเย็นหวานแต่ว่าคนเป็นไข้บ่สบายหลาย เย็นลมพร้อม
จับคู่
8 8 1
81มาแล้วนะคะ81
21
มาแล้ว21
41
41 21 41
68
68
69
68 69
79
79
จับชุดเต็มเลยบ่ปู่
โอ้
กันเลย
ถ้าเราสังเกตเนาะปู่ ตั้งแต่ปี67มานี่3งวดซ้อนเก้าแล่นบ่ซุงวดเนาะปู่เนาะ
เก้าแลน
เก้าแล่นเด้อค่ะ FC ถ้าเราสังเกตเนาะ
78 41 61บ่กล้าเอาอีกดอก
แม่นบ่ล่ะปู่
เป็นหยังปู่61ว่าซั่นบ่กล้าอีกว่าซั่นเทียมันมาเด้ปู่เขียนลงเป็นหยังคะชุดเต็ม
ลงรถเนาะแต่นะ
ค่ะ มันเดียวตัวเดียวหนึ่งนะคะ ตอนแรกปู่สิบ่เขียน อย่าว่าบ่ซื้อเด้อค่ะ FC แต่01นี่แต่
นี่ตัวนี้
เก้าชุดบ่สุปู่
43 บ่ออกจักเทื่อยังมา
เก้าคู่ ที่เท่านี้ล่ะล่าง
เอาเลขวิ่งเนี่ยบัดนี้
กันนี้วิ่งทำนี่ล่ะก็สิ
เขาจะดึงยาดมบ่
โอ้
ลงเอาตัวนี้ล่ะเพราะมันนั่น
ครับปู่
เลขกลมมันนี่ มันสิเด่นอยู่นั่น8กับ1
เลขล่างบ่ปู่
เลขล่าง
เปลี่ยน8กับ 1
เอาปู่บ่เขียนเลขวิ่งให้
มาเคียงแต่ก็ได้ เขียนอยู่บ่อยู่บ่
เอาค่ะเลขวิ่ง
เอาตัวปูตัวสำคัญเลยแหล้ว เพราะว่า FC ก็สิถามว่าเอาปูคือสิบ่ให้เลขวิ่งว่าอีกที่ปู
ผิดไปแล้วนะคะ รอบสีมาต้องแตกนะคะ FC
8 กับ 1 FC
อ๋อ8 กับ 1เป็นเลขวิ่ง
ครับ
ถ้าวิ่งคือวิ่ง8กับ1
ที่จริงมันก็จะวิ่งเก้าในเลข
มันเป็นอะไรปู
เพราะมันส้นเก้า
ส่วนหลายสูตรบ่
หลายสูตรว่านั่น
เก่าส้นหลายสุดตอนสิแลนอีกอยู่บ่ฮู้ปูงวดที่4
บอกว่าแน่
แล่น
แลนอยืนบ่
นี่
แต่มันเป็นเลข8กับ9มานำกันแต่ผู้ที่สิจับอันติดเก้ากับติดหนึ่งไว้ให้
ค่ะ เน้นเลยบ่ปู
มันก็
ต้องเน้น
คลิปแรกได้ล่ะ
ครับ
1
7 9
6 1 8 1 4 1 9เป็น8 1
8 1ครับปู
กับ4 1 3คู่
ค่ะ
นี่ล่ะเลข
ถือว่าเป็นชุดเต็มแต่ว่ากับปูก็ไม่เน้นให้นะครับ FC เนี่ย
มันจะเป็นเก้าพี่เด้แง่งกว่า
เก้าสิแห้งกว่า8บ่คะ
จักรยานบ่ แต่ว่ามันอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนี่แหละนี่แหละ3ตัวนี่แหละ
อืม
บ่หลายดอก
เตรียมแคปหน้าจอนะครับ FC แล้วเราว่าปู
ตามธรรมดาเลขมันสิเป็นคู่คี่เดะมันสิมีคู่คี่มันสิมี69ตัวหนึ่ง
เสีย
ค่ะ
นี่69นี่ตัวนี้หลัก10สิเป็นเลขคู่มันสิเป็นตัวนี้ตัวนี้3คู่นี่
อืม ค่ะ
มันตัวนี้แหละ
ครับชัดเจนให้ปูให้ FC แคปหน้าจอแล้วก็ให้ผู้อธิบายไปนำนะครับครับแคปหน้าจอนะครับ
เลขติด3ตัวงวดก่อนล่างมันผิด
ครับปู
มันเฮาจับอันพวก4เฮาบ่เอามันสิแม่นอัน652น่ะ
ครับ
มันผิดบาดงวดนี้มันชนกันแค่3คู่นี่เพิ่นสิมานำกันซ้ำอีกบ่นั้นมันผิด
ถ้าตามหลักถ้ามันผิดไปงวดหนึ่งเลขติดปูสิกอดข้อกันมาเด้ปู
มันสิกอดกันมา ย้านมันมาเป็นอัน
91
91 98จั่งซี้นะ
81ก็เป็นได้
มันสิเป็น81จั่งซี้นะมันสิมาแบบ
ค่ะระวังเลขติดกอดข้อกันมาเด้อค่ะ ถ้ามันหลุดแล้ว
89 เด้อปูเป็นไปได้คือกัน
นะคะเนาะ
มันออกไปแล้วมันอาจสิบ่ได้ก็บอกบ่ถูกแต่ว่าอั่นเลขมันเด่นแรงเก้าแต่ว่ามันมีหม้องสิเอาลงอยู่เก้าแล้วนะเพราะว่ามันได้เลขอัน้
โอ้ย โอ ครับ
ค่ะ
เลขประมูลมาได้แล้วนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ FC แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อนะคะ
เขามาให้มื้อ
แนวทาง
โทรถามมื้อคืนนี่จั่งใดว่าอั่นเขาได้แล้ว
ค่ะ
เขาคำนวณคือกันนำเราน่ะแต่ว่าเขาเห็นว่ามันเป็นเลขประมูลมันสิสูตรเด่นเขาน่ะสูตรเลขเขาดีนั่นล่ะ
ครับ
จั่งใดมันเข้ามาหา นี่คำนี้ล่ะเลขล่างเดี๋ยวจังสิจับตัดออก
ค่ะ
ครับ
21ก็งามอยู่เดะ
คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอนะครับ ติดล่างนะครับ891ผู้ว่าเก่ากับมาแห้งที่กันจับคู่นะครับ มีเก้าคู่ นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นนะครับ มี81 21 41 68 69 79 78 61 01
แต่ บ่อยากเว้าดอกกัน ว่าพูดว่าเลขดับนี่มัน บ่ใครมีดอกแต่ เลขปูมันชนหนึ่งเหลือหนึ่งตัวเดียวคันเอาแท้ๆมันสิเหลือ81นี่
อืม
81 18
ถ้าแม่นให้คัดแม่นบ่ปู่สิเหลือ 81 18อืม
เออเหลือตัวเดียวนี่ คันบ่18มามันสิเป็นนี่79นี่ คันเลขมาขี้ๆ
อืม ครับ มาเจ็ดเก้าทันที
สิมา79
ค่ะ
คันคู่ขี้มันสิมานี่
ครับ
บ้านนี้คันมันเป็นขี้ๆมันสิมา79ตัวเดียวนี่เพราะว่าเลขเก้ากระเด็นน่ะนะมันสิเป็น79
ค่ะ ค่ะ
มีสี่คู่นี่ล่ะมันสิ
ค่ะชัดเจนนะคะเนาะแนวทางตัวเลขของปู่594นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ชุดเลขหลักนะคะ
เหลือส่ำนี้แหละ
ปู่ ค่ะ ปู่ก็อธิบายแบบชัดเจนแล้วนะคะเนาะมักชอบติดตามค่ะบ่มักปล่อยผ่านค่ะนำเสนอฝากตอนเป็นเพียงแนวทางค่ะ
รุดแล้วเข้าดอกบ่อยู่ดอก มันสิมาอีก
ค่ะ ค่ะเอาค่ะสุดท้ายนี้ขอกราบขอบคุณขอบคุณปู่หลายๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC แฟนคลับทางช่องนะคะได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ สาธุค่ะ
สาธุครับ